สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ก็หุ้นเด่นจานร้อนก่อนนะครับ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ก็วิ่งสวนตลาดขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวของ MSCI Global Standard Index นะครับ ก็คือไอ้ MSCI เนี่ยได้บรรจุ ปูนใหญ่เข้า ในการคำนวณดัชนีรอบใหม่นะครับ ก็เป็นดัชนีของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีแรงซื้อเข้ามาเหมือนกันเมื่อวานนะครับ คิดว่ามองจาก งบ Q1 เนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดสถานการณ์ปิโตรเคมีน่าจะดีขึ้นนะครับ มองทยอยสะสมราคาพื้นฐาน 364 SF นะครับ ราคาหุ้นยังเหลือ upside อีก 16% นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถูกเลือกไปคำนวณใน MSCI Global Small Cap นะครับ ลงทุนในระยะยาวได้นะครับ ค่าเช่าผันผวนต่ำแนวโน้มขยายตัว Community Mall นี่อยู่ในระดับสูงนะครับ ทยอยสะสมราคาพื้นฐาน 9.50 บาท MCOT นะครับ หุ้น rebound หลังจากลงแรงวันก่อนหน้านะครับ ก็มองแล้วการเติบโตแม้จะไม่เด่นนะครับ แต่ PE ก็ค่อนข้างถูกกับหุ้นในกลุ่มเดียวกัน แนะนำทยอยสะสมราคาพื้นฐาน 33.50 บาท เมื่อวานนี้มี ในส่วนของ Analyst Meeting ของ Stecon นะครับ ก็ Backlog ปัจจุบันเนี่ยมีรอรับรู้ปีนี้เนี่ย 18,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายๆนะครับ รายได้ปีนี้เพราะปีที่แล้วเนี่ย รายได้มาแค่ 12,000 13,000 เพราะฉะนั้นลำพัง backlog ก็เกินแล้วนะครับ ในขณะที่เป้าเซ็นงาน 20,000 นะครับ ในช่วง Q2 นี่อาจจะได้งาน subcontract จาก STPI ราว 5-6,000 ล้านเป็นงานโครงสร้างเหล็ก ส่วนที่เหลือก็ไปลุ้นงานเดิมๆนะครับ รถไฟฟ้างานป้องกันน้ำท่วม งานวางรางรถไฟนะครับ งานขยายสนามบินนะครับ รวมกัน 200,000 ล้านเขาก็ขออีก 12,000 ก็น่าจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ปีนี้โต margin ปีนี้บริษัทก็ยังมองไว้ที่ 8-9% นะครับ ก็มองว่างานที่รับรู้ปีนี้ส่วนใหญ่เป็นงานที่ใช้แรงงานขั้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาในปีนี้ก็คือรับรู้ในปีนี้เป็นงานโรงไฟฟ้ารถไฟฟ้านะครับ มีการใช้แรงงาน ล่างนี่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบค่าแรงไม่มาก วัสดุก่อสร้างตอนนี้เขาก็มองว่าอาจจะขึ้นไม่มากขึ้นไม่เร็ว เพราะฉะนั้นบริหารจัดการได้กำไรปีนี้โต 17% ความเสี่ยงมาจิ้นไม่มาก ราคาหุ้นนะครับ เรายังมอง valuation ที่ 15 บาท แนะนำทยอยสะสมนะครับ
ค่ะก็เป็นตัว PTGC นะคะในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยเราก็เคยพูดไปแล้วนะคะก็มามองในแนวโน้มของไตรมาส 2 หรือในช่วงที่เหลือของปีแล้วกันนะคะก็เรามองแนวโน้มของไตรมาส 2 เนี่ยก็บริษัทน่าจะมีความเสี่ยงจากขาดทุนสต็อกนะคะแล้วก็จะส่งผลให้กำไรเนี่ยชะลอตัว Q on Q นะคะก็ถ้าเรามาดูในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยก็จะเห็นว่าปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากสิ้นไตรมาส 1 เนี่ยถ้าดูล่าสุดเนี่ยน้ำมันดูไบจะอยู่ที่ประมาณ107เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะลดลงจากปิดสิ้นงวดไตรมาส 1เนี่ยที่อยู่ ที่120เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็ถ้าดูเฉลี่ยของไตรมาส 1ทั้งไตรมาสเนี่ยก็อยู่ที่116เหรียญนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันเนี่ยทางฝ่ายก็มองว่า ถ้าราคาน้ำมันยังเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ต่อไปเนี่ยในไตรมาส 2เนี่ยบริษัทน่าจะพลิกกลับมาเป็นบันทึกขาดทุนจากสต็อกนะคะจากไตรมาส 1เนี่ยเขามีบันทึกกำไรจากสต็อกเข้ามาเนี่ยสูงถึงประมาณ 2,900 ล้านบาทนะคะ ก็ตรงนี้เอง ไตรมาส 1เนี่ยเขามีบันทึกกำไรสต็อก 2,690 ล้านบาทนะคะซึ่งถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยถ้าให้ในกรณีที่ดีสุดเนี่ยเรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ยดีดกลับในช่วงไตรมาสที่เหลือเนี่ยก็คือก็จะ square นะคะก็คือสรุปว่าไม่มีขาดทุนไม่มีกำไรแต่ก็ถ้าเทียบกับไตรมาส 1ที่มีกำไรสต็อกเข้ามาตุนไว้ถึง 2,600 เนี่ยอันนี้ก็คือเรามองว่ากำไรก็คือจะลดลงนะคะอีกทั้งถ้าเรามามองแนวโน้มราคาปิโตรและค่าการกลั่นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่ฟื้นตัวโดดเด่นที่จะเข้ามาช่วยลดผลกระทบตรงนี้ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ในช่วงสั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีสัญญาณที่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจากปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปที่ยังยืดเยื้อแล้วก็ในเรื่องของการปรับลดคาดการณ์การเติบโตของจีนเองเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้อุปสงค์ของผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเนี่ยลดลงนะคะและจากแนวโน้มอุปสงค์ที่ไม่ค่อยแน่นอนอันนี้ก็คือทำให้รูปแบบของการสั่งซื้อสินค้าของผู้ผลิตสินค้าเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะจากเดิมทีที่เคยสั่งซื้อวัตถุดิบที่เป็นปิโตรเคมีก็คือพวกเม็ดพลาสติก MEG หรือว่าพาราไซลีนหรือว่าเบนซีนเนี่ยจากเดิมเขาจะมีการสั่งซื้อแบบสะสมสต็อกล่วงหน้านะคะซึ่งการสั่งซื้อแบบสะสมสต็อกล่วงหน้าเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้เป็นปัจจัยบวกเป็น sentiment เชิงบวกในตลาดที่เทรดซื้อขายปิโตนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยการสั่งซื้อก็คือเป็นการสั่งซื้อแค่พอสำหรับผลิตสินค้าเท่านั้นนะคะก็ตรงนี้ก็คือทำให้ราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เรียกว่าก็คือทรงๆแล้วก็อาจจะทรุดได้ในเรื่องของว่าแนวโน้มราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยก็คือจะส่งผลให้ราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยปรับลดลงตามไปด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามาฉุดอีกหนึ่งปัจจัยที่ว่าผู้ผลิตสินค้าเองเนี่ยเห็นแนวโน้มราคาน้ำมันแบบนี้เนี่ยก็มีการเก็งคาดการณ์กันก็ชะลอคำสั่งซื้อออกไปอีกนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งปวงที่ว่ามาก็คือเป็นปัจจัยที่เรียกว่า เป็นเชิงลบแล้วก็ไม่ได้มีสามารถที่จะมาหนุนให้ราคาปิโตรเคมีเนี่ยปรับขึ้นในระยะอันใกล้ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือสอดคล้องกับการคาดการณ์ของทาง CMI ที่ออกมาเมื่อเดือนเมษาเนี่ยนะคะว่าเขาก็ประเมินแนวโน้มของส่วนต่างผลิตภัณฑ์เนี่ยของพวกเม็ดพลาสติก HDPE LDPE MEG PXP แล้วก็ พาราไซลีนและเบนซีนเนี่ยก็จะค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำต่อไปในไตรมาส 2 และในไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะ แล้วเทียบกับไตรมาส 1 เนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ แล้วก็มีแสดงตารางให้เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยก็คือลดลงจากไตรมาส 1 นะคะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยราคาพื้นฐานที่เราทำไว้ก็คือ 8.6 เนี่ยอิงกับ Price per book ที่ 1.7 เท่านะคะ ก็คือถ้ามองใน valuation นะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะคะ แต่ก็ช่วงนี้ในเรื่องของภาพ อุตสาหกรรมที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็ถือว่าขาด sentiment เชิงบวกไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็แนะนำ ซื้อนะคะ
ก็เป็นผลประกอบการของตัว AH นะครับ Aapico Hitech นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาส1เนี่ยออกมาอยู่ 95 ล้านบาทนะครับก็ฟื้นตัวอย่างมากนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส4นะครับที่ขาดทุนไปถึง664 ล้านบาทนะครับซึ่งก็มาจากการผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กลับมาดีขึ้นหลังจากผ่านพ้นน้ำท่วมไปนะฮะโดยในไตรมาส1เนี่ย การผลิตรถยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 189% เทียบ Q on Q นะครับแม้ธุรกิจจำหน่ายรถยนต์ในประเทศมาเลนะครับของค่าย Honda เนี่ยจะยังไม่ฟื้นตัวแต่ก็คาดว่ารายได้กว่าครึ่งนั้นเนี่ยมาจากยอดขายชิ้นส่วนรถยนต์ภายในประเทศเป็นหลักนะฮะซึ่งผลิตให้กับหลายๆค่ายนะครับก็ช่วยผลักดันให้ยอดขายในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย เติบโตได้ถึง 59% Q on Q นะครับผลการดำเนินงานไตรมาส1นะครับกลับมาได้ค่อนข้างเร็วนะฮะทั้งแนวโน้มที่ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยยังได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์รวมทั้งการนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะฮะและสำหรับ AH เองเนี่ยก็ได้งานในกลุ่มของรถยนต์นั่งเพิ่มเข้ามาอีก3ค่ายนะฮะกอบกับโรงงานนิคม ที่นิคมไฮเทคเนี่ยจะสามารถกลับมาผลิตได้เต็มกำลังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ต้องเจอกับน้ำท่วมนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรสุทธิขึ้นนะครับ มาอยู่ที่ 3,800 โทษทีนะ380 ล้านบาทนะครับแม้แนวโน้มกำไรจะปรับตัวดีขึ้นตามการฟื้นตัวของยานยนต์นะครับแล้วก็จะมีการรับรู้นะครับเงินประกันจากอุทกภัยแต่ถ้าว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับตัวนี้เราก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับราคาเหมาะสมมองไว้ 15.60 บาทนะครับตัวเมเจอร์นะครับประกาศกำไรออกมาเนี่ยโต 20.92% year on year มาอยู่ที่232 233 ล้านบาทนะครับ โดยตัวรายได้เนี่ยเติบโตนะครับ ได้ใกล้เคียงกับที่เรามองเอาไว้นะครับคือประมาณสัก 13% นะครับโดยธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยมีการเติบโตดีหมดยกเว้นตัวของโบลิ่งที่ปรับตัวลดลงนะครับค่าตั๋วเฉลี่ยต่อตั๋วก็เพิ่มขึ้นนะฮะจาก132 บาทมาเป็น151 บาทต่อตั๋วนะครับ ในแง่ของต้นทุนเนี่ยพบว่าตัวต้นทุนเองเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยเขาได้มีการ adjust ในเรื่องของต้นทุนนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนในปีที่แล้วเนี่ยต่ำผิดปกตินะครับก็เลยส่งผลให้ในไตรมาสนี้เนี่ย อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 31.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่อยู่ราว 35% นะครับในไตรมาสนี้เนี่ยก็มีรายการพิเศษเกิดขึ้น 2 ตัวนะครับก็คือกำไรจากการขายตัว SF เข้ามา 62 ล้าน แล้วก็เงินชดเชยจากประกันภัยนะครับอัคคีภัยที่เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลบางนาอีก 30 ล้านนะครับซึ่งหากไม่นับรวม 2 รายการนี้นะครับตัวกำไรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 166 ล้านบาทนะครับหรือลดลงประมาณ 13% นะครับเทียบกับปีก่อนนะครับในไตรมาส 2 นะครับก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโต year on year ได้นะครับโดยขึ้นอยู่กับการควบคุมค่าใช้จ่ายเป็นหลักนะครับโดยในเดือนเมษาเนี่ยตัวรายได้ตั๋วหนังเนี่ยลดลงไปสัก 20% นะครับเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับแม้ในปีนี้เนี่ยจะมีตัว Battleship เข้ามาแต่ก็รายได้ก็ยังต่ำกว่านะครับพฤษภาปีที่แล้วเนี่ยรายได้ดีมากนะครับปีนี้ก็มี The Adventure คาดว่าจะมีรายได้200 ล้าน อันนี้ก็น่าจะช่วยทำให้ในเดือนพฤษภาเนี่ยยังคงเห็นการเติบโตนะครับแล้วก็มิถุนาปีที่แล้วแย่มากปีนี้ดูดีกว่าปีที่แล้วนะครับก็น่าจะทำให้มองแนวโน้มได้ว่ารายได้จากตั๋วหนังเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นรวมไปถึงการ ที่ปรับขึ้นค่าตั๋วหนังก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวรายได้เนี่ยดีขึ้นนะครับในแง่ของต้นทุนนะครับก็ได้ประโยชน์จากการเจรจาลดขอลดนะครับส่วนแบ่งรายได้ที่ต้องให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับก็คือได้กลับมาอีกประมาณ 1-2% นะครับแต่ก็มีเรื่องผลกระทบของค่าแรงขั้นต่ำเข้ามานะครับซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสัก 5 ล้านบาทต่อเดือนนะครับเขาก็พยายามควบคุมต้นทุนแล้วก็หารายได้เพิ่มเข้ามาชดเชยนะครับการเปิดเมกาซีนีเพล็กนะครับอันนี้เราก็มองว่าน่าจะส่งผลดีในแง่ของรายได้เช่นกันเนื่องจากมีรายได้อยู่ในอันดับ 3 ของสาขาทั้งหมดรวมไปถึงส่วนแบ่งกำไรที่จะได้จาก SF นะครับซึ่งถือหุ้นในโครงการเมกาบางนาอยู่ 49% นะครับในแง่การดำเนินงานนะครับเราคงไม่ได้ปรับอะไรเพียงแต่ได้เพิ่มในส่วนของรายการพิเศษ 2 รายการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 เข้าไปนะครับก็ทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 955 ล้านนะครับราคาพื้นฐานมาไว้ 18 บาท 10 สตางค์นะครับตัวนี้เนี่ยเราแนะนำเคยแนะนำให้ทยอยขายนะครับแต่ราคาหุ้นไม่ได้ปรับตัวลงมานะครับอยู่ในระดับ target price ของเรานะครับแต่มี dividend yield รองรับอยู่นะครับตัวนี้เราก็ปรับขึ้นคำแนะนำเป็นถือนะครับตัว RCL นะครับ ก็ประกาศกำไรสุดโทษทีขาดทุนนะครับลดลงนะครับ 31% เทียบ year on year มาอยู่ที่ 494 ล้านบาทนะครับโดยรายได้เนี่ยยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะฮะเนื่องจากปริมาณการขนส่งเนี่ยปรับตัวลดลงไป 12% นะครับแต่โชคดีที่ว่าได้ค่าเรทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับในไตรมาสนี้เนี่ยมีกำไรจากการขายสินทรัพย์แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนรวมกันเข้ามา 188 ล้านนะครับซึ่งหากไม่นับรวมรายการพิเศษ 2 ตัวนี้นะครับตัวขาดทุนเนี่ยก็จะลดลงไปสักประมาณแค่เพียง 6% เท่านั้นนะครับในไตรมาส 2 เนี่ยเรายังมองนะครับปริมาณการขนส่ง year on year เนี่ยจะชะลอตัวลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะดีขึ้น Q on Q นะครับและได้มีการปรับขึ้นค่าระวางในเดือนมีนาก็คาดว่าจะทำให้ผลขาดทุนในไตรมาส 2 ลดลงนะครับส่วนไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะมีกำไรได้นะฮะจากฤดูกาลที่สูงของธุรกิจเป็นปกตินะครับ แม้ว่าตัว RCL เองเนี่ยจะมองว่าในปีนี้น่าจะ break even ได้นะครับ แต่เรามองว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะฮะทั้งจาก ภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ อีกทั้งอาจมีการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์นะครับของเรือที่ต่อใหม่จะรับเข้ามาในปีนี้นะครับ เราก็ยังคงประมาณการไว้เหมือนเดิมนะครับ ราคาพื้นฐาน 7 บาท ตัวนี้ก็ปรับคำแนะนำลงเป็นทยอยขายนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของผลประกอบการนะฮะตัว TTA นะครับ ก็ประกาศขาดทุนในไตรมาส 2 ออกมาอยู่ที่ 205 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 73% year on year นะครับ แต่หากเทียบกับประมาณการของเราก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เนื่องจากการควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่ทำได้ดีขึ้นนะครับ รายได้รวมเนี่ยใกล้เคียงกับที่เรามองไว้คือลดลงประมาณ 15% นะครับ รายได้จากเดินเรือลดลงตามค่าระวางเรือ Mermaid นะฮะลดลงจากเรือ MTR 2เนี่ยเข้าอู่ซ่อม 3 สัปดาห์ แล้วก็บาคองโก้ปริมาณการขายลดลงนะฮะจากการชะลอการสั่งซื้อปุ๋ยของเกษตรกรที่เวียดนามนะครับ ส่วน UMS เนี่ยรายได้ดีขึ้นนะฮะจากการเร่งระบายถ่านหินขนาดเล็กออกไปนะครับ ต้นทุนลดลงไป 17% นะฮะค่าใช้จ่ายขายบริหารเพิ่มขึ้น 9% นะครับ สาเหตุก็เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างต้นทุนนะครับ ก็เลยทำให้สามารถควบคุมได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ออกมาต่ำกว่าที่เรามองเอาไว้ แนวโน้มในครึ่งปีหลังนะครับจะดีขึ้นนะฮะ ทั้งจากฤดูกาลที่สูงของตัว Mermaid นะครับ ค่าระวางเรือที่เราเห็นฟื้นตัวขึ้นจากไตรมาส 2นะครับบองคองโก้ก็เข้าสู่ฤดูเพาะปลูกที่เวียดนามนะครับ ส่วน UMS นะครับรายได้เนี่ยยังคงคาดจะดีขึ้นนะฮะแต่อาจจะยังขาดทุนอยู่นะฮะเนื่องจากการเร่งระบายถ่านหินขนาดเล็กที่มีmargin ต่ำออกไปนะครับสำหรับตัว TTA เนี่ยก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐาน 25 บาท ในกลุ่มของ auto นะครับก็โตโยต้าก็เผยยอดขายรถยนต์ในเดือนเมษายนนะฮะทั้งระบบเนี่ยอยู่ที่ 8.78 หมื่นคันนะครับเพิ่มขึ้น 30% year on year ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากความนิยมในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่แนะนำในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะฮะตลอดจนกำลังการผลิตของผู้ผลิตรถยนต์ทุกค่ายเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติทำให้สามารถเพิ่มการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าที่สั่งจองได้มากขึ้นนะครับสำหรับช่วง 4 เดือนแรกนะครับรถยนต์ในประเทศเนี่ยจำหน่ายไปแล้วทั้งหมด 0.37 ล้านคันนะครับเพิ่มขึ้น 19% year on year นะครับโดยทาง Toyota คาดการยอด ขายรถยนต์นะฮะทั้งระบบในปี 55 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.1 ล้านคันนะฮะเติบโต 39% year on year ด้วยแนวโน้มการปรับตัวที่ดีขึ้นของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับทางฝ่าย ยังคงคำแนะนำลงทุนนะครับมากกว่าปกติในกลุ่มของยานยนต์นะครับ โดย SAT เนี่ยก็ถือเป็น top pick ของเรานะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ 32 บาท
โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็มีการทำ New High ของตัวกำไรจากทั้ง Core Business แล้วก็กำไรจากที่มีส่วน กำไรพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ รายได้มีการเติบโตค่อนข้างดี อันนี้ก็คือมาจากทั้งส่วนของตัวโรงพยาบาลกรุงเทพเองนะคะ ที่โตประมาณ 16% นะคะ year on year กับโรงพยาบาลกลุ่มใหม่ที่เขาเข้าไป take over เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็มีรายได้เข้ามา 3,000 กับ 2 ล้านบาท ส่วนในโรงพยาบาลกรุงเทพมีรายได้ 7,664 ล้านบาท รวมแล้วก็ มีรายได้เติบโตค่อนข้างดีนะคะ 61% year on year 11.92% Q on Q ตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก แล้วก็การควบคุมบริหารต้นทุนจากการส่วนกลางของตัวโรงพยาบาลกรุงเทพเอง แล้วก็การเข้าควบรวมกิจการของพญาไทกับเปาโลเนี่ยทำให้การบริหารงานหรือการบริหารสินทรัพย์ของเขาได้มีประสิทธิภาพค่อนข้างมากนะคะ Gross Margin โตขึ้นไปถึง 35.46% จาก 33.9 ใน 4Q นะคะที่ปีที่แล้ว แล้วก็จาก 34.69% ใน 1Q ของปีที่แล้วนะคะก็เห็นแสดงให้เห็นศักยภาพการทำบริหารงานหรือการประกอบธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงมีกำไรสุทธิออกมาอยู่ที่ 1,000 มีกำไรจาก Core Business ที่ 1,431.89 ล้านบาท แล้วก็มีรายการพิเศษปรับปรุงมูลค่าเงินลงทุนนะคะ ในการถือหุ้นบำรุงราษฎร์นะคะ เข้าไปอีก 1,795 ล้านบาท รวมก็จะมี bottom line อยู่ที่ 3,226.94 ล้านบาทนะคะ ตัวเราประมาณการกำไรทั้งปีนะคะ โดยที่ไม่รวม extra item เนี่ยนะคะ ก็ประมาณ 5,227 ล้านบาท 5,237 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 34% year on year นะคะ ตัวนี้ก็ราคาเราแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 98 บาทนะคะ ต่อหุ้นนะคะ เอ๊ะมีอีกปะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ